วัสดีครับผม Pugun Gaming นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มนะครับผม อีกครั้งนะ อันนี้เหมือนจะได้เงินเยอะกว่านะครับผมก็ ทำตามได้เลยนะครับผม ใครพร้อมแล้วนะครับผมก็มาสร้างตามได้เลยนะขั้นตอนแรกนะครับผม สร้าง ที่จอดรถนะ3ที่ครับผม สร้างเลย3ที่นะครับผม สร้างไป แล้วก็พอเราได้3ที่ใช่ไหมครับแล้วก็สร้างพื้นนะครับผม6 คูณ 5นะครับผม วางไปนะครับผมก็แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็วางประตูเหมือนเดิมนะครับผม วางตรงนี้นะ กำแพงอันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดฝาผนังให้เสร็จก่อนนะ วางไปนะครับ วางตอบวางเหมือนผมเลยนะครับผม โอเค วางไป โอเค พอเราวางแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็วางหลังคาต่อนะครับผม วางหลังคาแค่นี้นะ10 บาทครับผมถูกๆเลย แล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งครับแล้วก็ติดไฟไม่ใช่ติดกล้องวงจรปิดนะครับผม โอเค ให้สีม่วงมันเป็นแบบนี้นะ โอเคพอตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับผม ต่อไปคือเราต้องตั้งอันนี้นะครับผม นี่ไงอันนี้นะครับผม โอเคแล้วก็วางไป 3 อันนะครับผมอันนี้นะ แล้วก็พอเราวางเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็วางแคชเชียร์อัน 2,000 นะวางไปเลย โอเคนะครับผม อันนี้ก็ ร้านเราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับผม ก็คือในร้านจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวพาไปดู แบบนี้นะครับผมในร้านเราจะเป็นแบบนี้นะมีกล้องวงจรปิดนะ แล้วก็นอกร้านใส่อะไรบ้างใช่ไหม นอกร้านนะครับผมสิ่งแรกที่ควรมีก็เลยถังขยะนะครับผม จะใส่แบบไหนก็ได้นะ ได้หมดครับวางตรงนี้ นี่อันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็มาวางตรงนี้อันหนึ่งนะครับผม ไปวางตรงนี้เลยนะ โอเค วางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องวางสต็อกนะ วางสต็อกไปเลย วางสต็อกไปเลยนะครับผมโอเค วางไป นี่ครับ เราจะเหลือเงินอยู่13,000นะ แล้วก็วางต่อไป วางตรงนี้นะ ชั้นนี้นะครับ อันสองนะ แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะ แบบนี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ และเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ของกันนะครับผม นี่นะ เลือกของกัน นี่นะครับผม เราจะขาย3อย่างนะ เป็นเหมือนสว่านนะครับผม แล้วก็ที่ แบบนี้ แล้วก็ นี่นะ แล้วก็พอเป็นโอเคครับ เราก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็สั่งของมาเลยครับ อันนี้ครับผมเครื่องมือไฟฟ้าขนาดเล็กนะ สั่งไปเลย 50 อัน กดจะส่งทันที 25% นะครับผม กดไปเลย 4,063 บาท สั่งมาแล้วนะครับผม แล้วก็ เอามาเติม โอเคนะ โอเค แล้วก็พอเราเติมเสร็จใช่ไหมครับผม ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ เหลือแค่จ้างพนักงานเรา ก็พนักงานที่เราจะจ้างแคชเชียร์1คนนะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พนักงาน restock 1คน ภารโรง1คน ผู้จัดการ1คน แล้วก็เราเลือกเป็นจะส่งได้ทันที 25% แล้วก็ปรับเป็น 60% นะครับ ไอ ผู้จัดการนะครับ เดี๋ยวขอปรับเป็นนะ โอเคได้ครับ ก็จ้างยาม1คนครับ ตำรวจ แล้วก็จ้างเล็บการเงินนะครับผม คนกู้ยืมเงินนะ แล้วก็แค่นี้นะครับ เขาก็จะเหลือตังค์พันห้านะครับผม ก็แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็เปิดร้านเริ่มมาเลยครับผม ก็อันนี้นะครับผมก็เป็นฟาร์มได้นะครับ มันจะได้ของราคาทั้งหมด เราซื้อมา 65 ขายได้ 120 นะครับผม อันเก่าที่ผมเคยสอนไปก็คือได้ประมาณ ได้จากซื้อมา 35 ได้ 60 นะ ก็คือได้มาครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยคนกู้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แบบแนวนี้นะครับผมก็ให้คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม